หนึ่งในสองราศีฮะดวงที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ สิบสองถึงสิบแปด มกรานะครับ สิงห์ฮะ เพื่อนๆครับสิงห์เนี่ยเป็นหนึ่งในราศีที่ช่วงนี้นะ เรื่องการพูดคุยเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามมันจะติดติดขัดขัดกิ๊กกิ๊กกักกักเจออุปสรรคนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์กับดาวพุธโคจรตำแหน่งอริภาษาดาวภาษาโหร เขาบอกว่าดาวพุธคือปากวาจาการสื่อสารการทำเอกสารต่างๆเรื่องสำคัญอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การทำสัญญาการทำนิติกรรมการทำธุรกรรม โคจรอยู่ในตำแหน่งอริอุปสรรคหมายถึง ช่วงนี้การอนุมัติอะไรบางทีมันถูกเลื่อน การทำหนังสือต่างๆบางทีอาจจะต้องขอเอกสารเพิ่มเติม จะทำเรื่องกู้ยืมหรือทำขอสินเชื่อต่างๆมันมีอุปสรรคไม่ราบรื่นนะฮะ ฉะนั้นถ้าดูทรงดาวมาลักษณะแบบนี้ ก็ต้องบอกนะว่า ในช่วงสัปดาห์นี้ไม่ใช่ไม่สำเร็จนะฮะ มันอาจจะต้องใช้เอกสารหรือก็ต้องมีความพยายามหรืออาจจะต้องมีการทำธุรกรรมการทำนิติกรรมต่างๆที่รัดกุมมากกว่าเดิมนะฮะ ฉะนั้นถ้าเรารู้ดวงวันนี้นะครับชาวสิงห์คงต้องแบบ ต้องตรวจตราด้วยตัวเอง หรืออาจจะอาจจะหาคนที่เขาเก่งหรือพอมีฝีมือในสายนั้นนะฮะในการมาช่วย ถ้าจะไม่ต้องทำเอกสารทำสัญญาทำหนังสือต่างๆหรือต้องเซ็นเอกสารสำคัญก็หาคนที่มีฝีมือมาดูมาจัดการนะครับแต่กรณีที่ เราอาจจะทำงานที่ไม่เกี่ยวข้องเอกสารต่างๆถ้าทำงานใช้แรงกายแรงงานแรงกาย ก็ต้องระวังเจอคนขัดแข้งขัดขาขัดคอเจอคนพูดไม่เข้าหูหรือแทงข้างหลังหรือจับผิด ฉะนั้นเนี่ยฮะในสิ่งที่ถ้ามาจับผิดบางทีเราก็ไม่ค่อยชอบนะ ฉะนั้นถ้าเราดูดวงแบบนี้นะฮะเราก็ต้องเตือนก่อนว่า อ่ะช่วงนี้นะครับต้องระมัดระวังเรื่องคนเป็นพิเศษ รับปากและไม่ทำตาม พูดถึงเราในทางที่ไม่ดี เอาเราไปพูดไปแฉไปอะไรเกือบเรื่อยเปื่อยเลยนะฮะฉะนั้นต้องระมัดระวังบางทีเราจะเจอ การทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดแล้วเจอซ้ำอ่าเจอคน ขยี้ ฉะ <laughs> นั้นเพื่อนๆครับ งานช่วงนี้ต้องรัดกุมเป็นพิเศษ การคุยการสั่งงานต้องชัดเจนเป็นพิเศษเพราะว่าดาวแห่งการสื่อสารโคจร ในตำแหน่งแห่งอุปสรรค มันสามารถที่จะคุยแล้ว คนเข้าใจไม่ตรงกันนะครับมันกลายไปว่าการสื่อสารหลุดตกผิดพลาดสั่งอย่างได้อย่างนัดและยายไม่มานะครับอะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงจากนี้ไป แต่ต้องบอกว่าข้อดีก็มีนะฮะอ่าไม่ใช่ข้อดีไม่มี มันมีดาว พฤหัสดาวแต่งแห่งเรื่องของการพูดคุยการเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญ นะดาวดวงนี้เด่นนะฮะกลายเป็นผู้ใหญ่เมตตากลับมาช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่างให้ มีดาวเกี่ยวข้องเรื่องการจัดการงานเชิงรุกหรือว่าจำเป็นที่ต้องจัดการเรื่องสำคัญอะไรก็ตามจะมีผู้ใหญ่เมตตาคอยตรวจตราคอยเตือน คอยช่วยนะครับเออมันก็ดีตรงนี้แหละ คือเราไม่ได้แบบโดดเดี่ยวทำอะไรต้องเผชิญ อุปสรรคด้วยตัวคนเดียวไม่ฮะ มันยังพอมีคนช่วยนะครับแต่มีแน่ๆคืออุปสรรคนะฮะหรือปัญหา บางทีปัญหาคาราคาซังคาใจ บางทีปัญหาอะไรที่แบบน่าเหนื่อยใจเออปัญหาที่ทำให้เราทุกข์ใจนะครับนี่มันมาเป็นระยะเหมือนกันนะครับ แต่อย่างที่บอกฮะมันก็ยังมีข้อดีคือมันสามารถจะเคลียร์จัดการแล้วก็แก้ปัญหาได้ในท้ายที่สุดนะฮะมันคือมันมีจุดเด่นแบบนี้นะครับ มุมดาวต่อมานะฮะคือเรื่องคนนะครับ ช่วงนี้ มันมีเรื่องของคนพอจะช่วยเหลือได้นะฮะแต่ว่าต้องเลือกมือดีๆเลือกคนที่มีฝีมือ เพราะว่าอะไรเพราะว่าจังหวะดาวมันเป็นช่วงที่ใช้ใครมันจะมีโอกาสหลุดตกหล่นผิดพลาดไหมครับแต่ว่าถ้าเราเลือกดีๆหรือว่าเลือกคนที่เราไว้ใจเลยนะฮะในการไปทำอะไรแทนมันถึงจะแก้ทางได้นะฮะ ฉะนั้นเพื่อนครับถ้ามาถึงจุดนี้เราสังเกตได้ว่า เรามีโอกาสที่จะหลุดหรือพลาดเรื่องการสื่อสารถูกไหมครับ หรือมีเรื่องคนเทเรื่องนัดผิดนัดถูกไหมฮะ เรื่องของเอกสารต่างๆมีปัญหาถูกไหมครับฉะนั้นเราต้องทางแก้ครับรัดกุมรอบคอบที่สุด ตรวจตราเขาเอกสารหรือทำอะไรด้วยตัวเองหรือว่า อย่าเพิ่งเชื่อใจใครแล้วก็พยายาม ถ้าพลาด ก็ต้องอดทนเพราะว่าอาจจะเจอคนมาขยี้นะครับทำให้เราแบบเหนื่อยใจนะฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องเรื่องของการงานและภารกิจต่างๆที่เจอทีนี้ เรามาดูต่อครับ เรื่องความรักนะฮะ ในช่วงสัปดาห์นี้ระวัง ความขัดแย้งเล็กๆนะครับอาจจะมีเหตุให้ คุยแล้วเข้าใจไม่ตรงกัน คุยแล้วมีปัญหาระหว่างกันคุยแล้วมีอะไรที่ รู้สึกว่ามันคนละความหมายหรือการเข้าใจผิดกันนะครับ บางทีมันมีความคิดที่สวนทางกันนะฮะ เราเข้าใจอย่างหนึ่งแฟนแล้วเข้าใจอย่างหนึ่ง มันแล้วมาคุยกันแล้วบางทีถ้าใครที่สักคนหนึ่งใช้อารมณ์มันก็จะบานปลาย มันมีปัญหาเกี่ยวกับชีวิตคู่ความรักได้ดาวเสาร์กับดาว ราหูโคจรเล็งดวงคนราศีสิงห์เรียกดวงพินทุบาท พินทุบาทมันหมายถึง จุดที่เกิดปัญหา การเข้าใจผิดหรือก็จะเข้าใจถูกกันนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ต้องใจเย็นๆในการคุย อารมณ์อร่วยจริงๆมันเป็นช่วงที่ อย่าใช้เหตุผลเยอะเกินนะครับชีวิตคู่เนี่ยไม่ใช่ เหมือนกับข้อกฎหมายนะเหตุผลมาหักล้างกันนะครับแต่ว่าชีวิตคู่มัน อยู่อีกระบบหนึ่งนะฮะอีกจักรวาลหนึ่งคือบางอย่างมันไม่ต้องเหตุผลก็ได้แต่อยากให้อภัย แต่อยากจะคุยดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะมันค่าก้าวข้ามทุกอย่าง ฉะนั้นเพื่อนต้อง ใช้ อารมณ์ของความใจเย็นนะฮะ ช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็เมตตาแล้วก็พยายาม ถ้ามีอะไรที่ไม่สบายใจ ถ้าเคลียร์ไปได้ช่วงนี้ก็พยายาม ถอยห่างก่อนอย่าเพิ่งรีบคิดลบนะครับ หรืออย่าเพิ่งรีบคิดอะไรที่ไม่ดีนะฮะพยายามใจเย็นๆก่อนนะครับนั้นเป็นเป็นประเด็นเกี่ยวข้องความรักนะฮะในช่วงจากนี้ไป แปลว่าเราหรือแฟนพยายามอย่าสร้าง อะไรที่ก่อให้เกิดความล่อแหลมในการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ มันช่วยได้นะฮะในการกระทำของเราในช่วงนี้ มุมดาวอย่างครับในช่วงนี้เด่นคือเรื่องของ โชคคุกฟลุก มันมีโอกาสมีโชคคุกฟลุกนะดาวพฤหัส โคจรอยู่ในตำแหน่งโชคลาภ มันมีโอกาสที่ได้โชคลาภในเรื่องของคนช่วยเหลือ โชคลาภจากข่าวดีที่รอคอย โชคลาภจากการแก้ปัญหา โชคลาภจากการเจรจาเรื่องสำคัญและสำเร็จ โชคลาภจากเรื่องของการจัดการงานเชิงรุกหรือว่า จัดการเรื่องยากๆอยู่ๆมันก็ง่ายเฉยเลยนะฮะหรือมีคนมอบของขวัญของรางวัลของอะไรพิเศษให้ คำว่าโชคลาภของดาวพฤหัสเนี่ยบางที ดาวพฤหัสเจ้าเรือนบุตตะนะครับบางทีมีเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือการลงทุนนะ การคิดหรือวางแผน ในการลงทุนในการหาตังค์ และประสบผลสำเร็จ ไปอย่างดีนะครับนี่จังหวะดาวมันเด่นแบบนี้แหละ และประการต่อมาครับผมก็นึกถึงอย่างว่าในช่วงนี้นะ สมมติว่าเรา มีความตั้งใจนะครับ อยากจะขยับขยายในเรื่องงาน อยากจะขยับขยายไอเดียความคิดที่เราอยากจะต่อยอด ในงานในโปรเจกต์หรืออะไรเรื่องส่วนตัวก็ได้นะครับ เราสามารถจะลงมือทำในช่วงสัปดาห์นี้ได้นะเออเผื่อมีอะไรที่มันนอกเหนือจากงานหรืองานประจำเรื่องอื่นๆใดก็ตามเรื่อง ทั่วไปนะฮะเออนี่แหละก็มีดวงสำเร็จนะครับ จะเรียกว่าอุปสรรคมันก็มีเรื่องของเขาเรื่องบางเรื่องที่เราคุยกันไปเมื่อต้นคลิปนะฮะ แล้วเรื่องส่วนตัวของเราเรื่องอะไรที่เราอยากทำ มันก็ยังมีความคืบหน้านะฮะแต่ต้องระวังความชีวิตคู่ความรักนิดนึงนะครับ พยายามให้อภัยกันเยอะนะฮะ โอเคครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในสองราศีที่ต้องระวังเป็นพิเศษแต่เรื่องดีๆก็มีให้ชื่นใจมาผสมด้วยนะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ